อ้าวไปจ้า
พี่โต๊ดมานำ
รีบเพจที่ไหน
โต๊ดมานำ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
โอเคครับผมเนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์และเป็นวันครอบครัวแล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะลูกหลานก็ขอมากล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยกับ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเป็นทุกสถานะเลยก็ ขอให้ขอพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับช่วยคุ้มครองคุณแม่คุณพ่อ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกกับหลานไปอีกนานๆมีความสุขนะครับ
เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> พูดไปหมดแล้ว
ไม่
ไปหมดแล้ว
อ่า
หอมคนนี้
แล้วคนนี้ล่ะ
หอมทุกคนเลย
คนนี้ล่ะ
หอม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 
โอเคงั้น
อย่าล็อกอย่าล็อก
เออจุนจุนมานี่ก่อน
มามา
หาหน้าฟิล์มก่อน
หาหน้าฟิล์มหน่อยเออ
จำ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 
จำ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 โอเค
โอเคนะคะ
น้อง
อ่ะ
โอเค
น้องฟิล์มจะพูดอะไรหน่อยก่อนไหม
อ่า อ่า
ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน ดีครับ เป็นวันที่ ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตานี่คือดีที่สุดแล้วครับ <laughs> ครับก็ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอขอบคุณพี่เต้พี่โต๊ดน้องนายด้วย ขอบคุณมากๆครับที่ คอย ช่วยเหลือคอยดูแลคอยสนับสนุนกันในทุกๆทางทุกๆงานครับก็ในวันนี้ก็ได้มาขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ตาม ประเพณีที่ ประเพณีไทยครับ ครับคุณพ่อคุณแม่
ก็ความดีนะมันสิ่งดีหาได้ง่ายความชั่วหาได้ยากสิ่งที่ลูกทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะลูกเมื่อลูกทำแต่ความดี ก็รักษาสิ่งที่ดีๆจากนี้และสิ่งดีๆจาก ก็อยากให้ดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนะลูกความดีจะช่วยรักษาลูกทั้งสี่คน ให้มีความสุขให้ปลอดภัยให้มี สัมมาทิฏฐิตลอดไป ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง
อ่า
คุณแม่ก็ขออวยพรให้พวกหนู มีความสุขและปลอดภัยปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะลูกนะ คุณพ่อคุณแม่รักพวกหนูจ้ะ รักพ่อจุนน้อยด้วย
ยิ่งใหญ่แล้วยิ่งใหญ่
โอเค งั้นเราก็
มาลูก
ขออนุญาตให้ซองนะคะ ขออนุญาตดูอีกทีว่าให้ถูกซองไหม อันนี้นะคะให้คุณพ่อด้วยนะคะแล้วก็ให้คุณแม่ด้วยค่ะ
โอ้
โอเคอันนี้อ่ะ
ถูกซองอยู่
น้องฟิวกับพี่โตก็ให้น้องไนกับน้องฟิล์มคนละซองนะคะเอ้
เดี๋ยวต้องดูก่อน
ของน้าฟิล์มให้น้าฟิล์มนะให้น้าฟิล์มนะคะ
ของแล้วพี่ อ่า
โอเค อ่ะมาคุณพ่อนำ
มีซองอยู่
ให้คุณพ่อนำ
อันนี้น้องไฮกับน้องไฮกับ
เอาใส่กระเป๋าเสื้อไว้คุณพี่
ไม่มีซองแต่น้องไฮกับ
นี่เราต้องใส่กระเป๋าเลยเนี่ย
ให้กับจูนค่ะ
โอ้ขอบคุณ
วันนี้คุณพี่
ใส่
ค่
ทำไมไม่เอา
กระเป๋าไว้ค่ะใส่
ะ
สร้อยเส้นใหญ่ๆมาใส่วันนี้
กระเป๋าไว้นี่
ขอบคุณ
มัน
ยังไม่รู้เรื่องอยู่
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณนะคะโอ้
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาจ้างอ่ะพี่โต๊ดนำก่อน หิ้วเลยหนูปวดข้อมือ
เอา
มานั่ง
ยกเลย
นั่งกันเลยไม่ต้อง
รถเลยคุณพ่อ
ให้จุน
ยกก็ได้
ครับ ครับ
ขอบคุณมาก
ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ให้ความดีรักษาลูกๆนะลูกนะ
ครับ อ่าน้องเฟรม
อ่ะขออนุญาตขออนุญาต สุขภาพแข็งแรงนะคะรักคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ โอเค
แต่พอรู้ว่าอุ้มพอจูนน้ำหนัก พิจารณาอะไรที่สมควรก็พิจารณา
10 โล จัดไว้พูดอะไรอ่ะอาจูนจูนอ่ะ
อาจูนแล้ว
อาจูนจูนอาจูนจูน
อาจูนแล้ว
อาจู
อ้าวมา
จูนจูนแล้ว
นจูนลด ลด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 จ้า
รถแล้วจับ โอ้โห รถคุณตาแล้วเอารถคุณยายหน่อย
อ่ะลดคุณยายหน่อยลดคุณยาย
เอารถคุณยายหน่อย
อ่ะลดคุณยายโอ้
โอ
เค
ให้มีความสุขนะลูก
อ่ะให้นาฟิล์ม
ให้มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมลูก
อ่ะให้นาฟิล์มมั่งให้นาฟิล์มมั่ง
เอามา
นาฟิล์มถนัดไหน
อ้าว
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
เราจะดีลูก
ไม่เป็นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
วางไว้
พอจูนอุ้มหนักนะลูกแบบ
สวัสดีปีใหม่ครับ
คนต่อไปก็พิจารณาเอาเองแล้วกัน ความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน
อ่ะน้องไฮ
น้องไฮ มาลูก
น้องไฮเข้าถึงไหม
ถึงค่ะคุณพ่อคุณแม่มีความสุขมากๆค่ะ
ถึงไหม
เย
เก็บแรงไว้อุ้มอีก
มีความสุขปลอดภัย
เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
จ้าจ้า โอเค
โอเคเลย
จูนจูนมาลดคุณแม่
อะไรคุณแม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
บ้างไหม
ไม่มีอะไรแจกลูกเหรอ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่า
อะไรแจกอ่ะ
อย่าพึ่งน้องขอ
นี่
กายวาจาใจและถ้า น้องได้ล่วงเกินไปก็
สงสัยเราต้องลดสามีเรา
อโหสิกรรม
โอ้โห
มั่งแล้วเว้ย
น้องรักคุณพี่นะ
เราล่วงเกินเขาบ่อย
โอ้โหสิ่งให้มีความสุขนะมีปัญญาสัมมาทิฏฐิ
เราล่วงเกินเขาบ่อย พี่หมีเร็วมาให้หนูลดน้ำ
รักลูก
โอ้เอาพี่ยังไม่แก่ขนาดนั้น
เดี๋ยวค่อยลดให้
ไม่เอาไม่เอา
เฉยๆ
มาหนูมาลดน้ำดำหัวพี่หมีหน่อย
เดี๋ยวจะไปหาคุณยาย
ไม่เอาพี่ไม่แก่ขนาดนั้น
เดี๋ยวจะไปให้คุณยาย
มาเร็วซี่มา
อะไรอ่ะ
โอ้ยล่วงเกินพี่บ่อยหนูต้องขอเข้ามา
ไม่เป็นไรคุณพ่อไม่นั่งนี่นะครับผม
โอเค
เอา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเป็นสิ่งที่ดีต่อกัน
ขออนุญาต ลดน้ำหน่อยนะคะ ขอขมาในสิ่งที่ล่วงเกินทางกายและวาจา
ครับ ไม่เป็นไร
พอจูนจับแล้ว
จะ ให้อะไรก็ให้มา
พอจูนทำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยเร็ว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 จับแล้วจ้าเอารถให้คุณพ่อคุณแม่นะโอ้โห
ให้อะไรก็ให้มา เอาพอโจนะ จ้ ขาเข้า พอแล้วพอแล้ว
โอเค
อย
ากไปนั่ง
ว่ากันไปนะ เดี๋ยวมาถ่ายรูป
มาถ่ายรูป
นี่เดี๋ยวนี่นะไฮนะไฮคุณแม่เก็บไว้นะนี่นะนี่นะนะไฮให้ฟอร์จูนนะ จ้ายังจ้ายังนี่จ้ายังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวยนะเนี่ยเด็กหญิงเนี่ยเด็กหญิงฟอร์จูนเนี่ยที่พายายไปคาเฟ่
ไป